สวัสดีครับนะฮะก็พบกับรายการนะครับผม Hero Poll นะฮะเป็นรายการที่รวบรวมนะฮะสิบอันดับนะครับผมที่เป็นที่สุดนะฮะโดยเราจะให้มีการโหวตกันนะครับผมซึ่งนะฮะตอนที่แล้วนะครับผมเราทำอ่าสิบอันดับท่าไม้ตายของ เอนโดมาโมรุนะฮะใน Inazuma Eleven นะครับผมแล้วก็มีเสียงตอบรับเป็นอย่างดีนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับผมแต่ว่าที่ผมเงียบๆไปเพราะว่าผมติดงานนะครับผมวันนี้ก็มาต่อกันเลยนะฮะก็มีเสียงบอกจากแฟนๆในเยอะมากนะฮะว่าต้องการเป็น Inazuma Eleven Go นะครับผมเป็น อ่าสิบอันดับนะฮะท่าไม้ตายของเทมะนะครับผมซึ่งเป็นตัวเอกในซีรีส์ของ Inazuma Eleven Go นะครับผมอ่าละไปดูกันเลยครับผมนะฮะที่วันนี้เราจะมาคุยกันก็คือมัทสึคาเซะนะฮะเทนมะนะครับผมเป็นสมาชิกใหม่นะฮะตัวนี้นะครับผมก็มีความเก่งเนี่ยก็คือค่อยๆพัฒนาแต่ก็เป็นระดับชาวไซย่าเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเตะกันนี่แรงเหลือเกินนะฮะอย่างที่บอกไปนะครับผมสิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องนี้ก็เป็นบอลกับอ่าบอลนี่ไม่เท่าไหร่นะมีมีแตกได้นะฮะกับโกนะครับผมตัวโกตัวประตูเนี่ยนะฮะก็เป็นสมาชิกนะฮะของชมรมฟุตบอลไลมงเนี่ยนะครับผมเล่นเป็นกองกลางเบอร์แปดนะฮะโดยท่าที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยนะครับผมจะไม่มีอวตารนะฮะต้องบอกก่อนเลยนะฮะอวตารอาจจะไปอยู่ใน part อื่นนะครับผมมาเริ่มกันเลยนะฮะอันดับสิบครับ Wonder Trap นะครับผมเป็นท่านะฮะที่ใช้สำหรับการแย่งชิงบอลเข้ามานะครับผมโดยตัวของเทมมะนะฮะจะกระโดดเข้าไปนะฮะแล้วก็มีจังหวะที่เป็นแบบ แยกร่างออกมานะฮะแล้วก็วาร์ปไปเอาบอลมาทีเดียวเลยครับผมซึ่งก็เป็นท่าที่ทำให้ได้ฟุตบอลมาอย่างง่ายดายนะครับผม มาต่อที่อันดับต่อไปเลยครับ อันดับที่เก้าครับผมเกียวลมโฉบนะครับผม เป็นท่านะครับผมที่ใช้สำหรับการแย่งบอลเช่นกันครับผมโดยเทมมะนะจะวิ่งเข้าไปแล้วก็กระแทกตรงพื้นนะครับผมทำให้เกิดพายุขึ้นมานะฮะและทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยกระเด็นไปข้างหลังแล้วก็ได้บอลมาครับผมอย่างง่ายดายเช่นกันนะฮะตัวนี้เทมมะภาคนี้จะเน้นแบบบุกบุกลุยๆหน่อยนะครับผมจะไม่ได้เป็นแบบผู้รักษาประตูเหมือนเอนโดแล้วนะฮะ มาต่อกันที่อันดับที่แปดเลยครับผมนั่นก็คือท่านะฮะหลุมอากาศทะยานนะครับผมหรือว่าแรงดันหลุมสายลมนะครับผมตัวนี้ก็แปลโดยโรสนะฮะเป็นท่านะครับผมที่เทมมะนั้นใช้นะฮะในการฝ่าเข้าไป อของกองหลังนะครับผมเพื่อเข้าไปยังประตูข้างหน้านะฮะเพื่อที่จะเตะท่าต่อไปนะครับผมโดยการปล่อยสายลมออกมานะครับผมเป็นทางช่องแล้วก็ให้ตัวเองเนี่ยเข้าไปในสายลมนั้นนะฮะแล้วพุ่งออกไปเลยนะครับผมฝ่าไปเลย มาต่อกันที่อันดับที่เจ็ดครับผมจังหวะลุกลานนะฮะ มาถึงท่านี้นะครับผมท่าจังหวะลุกลานเนี่ยนะฮะก็เป็นท่าที่เทมมะนะครับผมใช้ในการหลบคู่ต่อสู้นะครับผมโดยการใช้มือขวาเนี่ยจับเข้าไปที่จังหวะของหัวใจนะฮะอ่าเหมือนบี้อ่ะบี้ มาเล่นให้ใจฉันไม่ใช่ไม่ใช่นะฮะก็จับปุ๊บแล้วฮะแล้วก็พุ่งไปนะฮะก็จะมีกราฟของการเต้นของหัวใจนะฮะ โผล่ไปอีกด้านหนึ่งนะครับผมและทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยไม่สามารถแย่งบอลได้นะครับผม เท่มากๆเลยท่านี้ สำหรับท่านะฮะจังหวะลุกลานนะครับผมก็มีอีกท่าหนึ่งนะคือเป็นการพัฒนาก็ชื่อจังหวะลุกลานปรับปรุงนะครับผมภาคโดยโรสอีกเช่นเคยนะฮะหรือว่าในญี่ปุ่นเขาเรียก อ่า Aggressive Beat ไคนะฮะก็จะเพิ่มคำว่าไคเข้ามานะฮะ อันดับที่หกครับผม Z Slash นะฮะหรือว่า Z Slash นะครับผมแต่ว่าในการ์ตูนเนี่ยเขาเรียกว่า Z Slash นะครับผมก็คือเป็นท่าที่เทมะใช้หลบหลีกนะครับผมเวลาเราได้บอลมาแล้วเราเลี้ยงนะฮะก็จะโยกตัวหลบนะครับผมแล้วพื้นเนี่ยก็จะกลายเป็นตัว Z นะฮะตัว C ครับผม นะฮะตัว Z หรือว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็คือมองอีกแบบหนึ่งก็เป็นรูปสายฟ้าได้เหมือนกันนะครับผมท่านี้ก็ใช้ใน Inazuma Eleven Go Galaxy นะครับผมอ่า มาถึงอันดับที่ห้ากันแล้วนะครับผมครึ่งทางแล้วนะฮะชื่อท่านี้ไปเลยครับผม มักวินนะฮะหรือว่าภาษาไทยก็คือความเร็วลมมักนะฮะมาโดยโรสเช่นเคยนะฮะตัวนี้นะครับผมเป็นท่าที่เทมะนั้นใช้แล้วครับใช้ในการยิงประตูนะฮะโดยตอนนั้นนะฮะเทมะก็เป็นกัปตันเหมือนกันนะฮะแล้วก็ใช้ท่านี้นะฮะโดยการวิ่งเข้าไปครับผมแล้วก็จะมีลมเข้ามารอบๆตัวนะฮะพร้อมกับแรงลมนะฮะส่งให้ ตัวเทมะเนี่ยเข้าไปเตะนะฮะเมื่อเตะแล้วนะครับผมก็จะเป็น เหมือนมีสายฟ้าเล็กน้อยแล้วก็มีเส้นพุ่งออกไปเลยนะฮะยาวๆโอ้โหสวยมากท่านี้ นะฮะแล้วถ้าสังเกตดีๆนะครับผมเกตเล็กๆนะฮะถ้าสังเกตดีๆเนี่ยท่านะครับผมก็จะคล้ายของ โทรามารุนะฮะซึ่งเป็นตัวละครเก่าใน Inazuma Eleven นะครับผม ชื่อท่าก็คือพยัคฆ์พยัคฆ์คำรนนะฮะอ่า Tiger Storm นะฮะท่าเขาจะคล้ายๆกันนะครับ เอาละครับมาต่อกันที่อันดับที่สี่นะฮะก็เป็นอีกท่าหนึ่งนะครับผมที่เทมะนั้นเลือกที่จะใช้ ก็บ่อยอยู่นะฮะนั่นก็คือสเต็ปลมโชยนั่นเองนะครับผมเป็นอันดับที่สี่ของเรานะฮะ ท่านี้ก็คือนะฮะเป็นการใช้ในการหลบนะฮะเลี้ยงลูกมาแล้วก็หลบอีกเหมือนเช่นเคยนะฮะหลบคู่ต่อสู้นะครับผมโดยการล็อกหลบไปข้างหลังแล้วก็จะมีลมพัดปลิวไหวเข้ามานะฮะท่านี้เคยใช้ช่วยแพะด้วยนะฮะในซีรีส์นะครับผมเคยเอาไปช่วยแพะหรือแกะไม่รู้นะฮะอ๋อ ก็มีการพัฒนานะครับผมเป็นสเต็ปลมโชย S นะฮะก็คือมีตัว S เข้าไปนะครับผมตัวนี้ก็จะเพิ่มความแรงเข้าไปอีกนะฮะ มาถึงอันดับที่สามกันแล้วนะครับผมสุดยอดท่าของเทมมะนะฮะที่ใช้นะครับผมนั่นก็คือหัตเทวะ W นะฮะหรือว่าหัตเทวะ Double นะครับผมก็มีคนแบบมาเม้นเหมือนกันว่าคลิปแรกเนี่ยหัตเทวะ W เนี่ยหายไปไหนนะครับผมก็อยู่นี่เลยครับผมโดยตัวของมัทสึคาเซะ เทนมะนะฮะเป็นคนใช้ในภาค The Movie ครับผมใช้อ่า หัตเทวะทั้งสองมือนะฮะคือใช้สองมือเนี่ยเพื่อเรียกหัตเทวะ W ขึ้นมานะฮะ โดยท่านี้นะฮะถือเป็นท่าที่แรงมากนะครับผมแล้วก็เวลาใช้เนี่ยทำให้นึกถึงเอนโดมาโมรุนะครับผมทีมงานจึงเลือกท่านี้เป็นอันดับที่สามของวันนี้ครับผม เอาละครับผมมาถึงอันดับที่สองแล้วนะฮะใกล้จะถึงความจริงแล้วนะครับผม อันดับที่สองก็คือท่า God Wing นะฮะหรือว่าวายุเทวะนะครับผม ท่านี้ก็ถือว่าเป็นท่าที่โหดจริงนะฮะเพราะว่าเทมมะเนี่ยใช้นะครับผม ใน Inazuma Eleven Go Galaxy นะครับผมเป็นท่าเตะนะฮะและอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะครับผมก็คือการรวมร่างอวตารนะครับผมซึ่งตัวเทมมะเนี่ยก็จะมีอวตารใช่ไหมเป็นเทพปีศาจเปกาซัสนะครับผมและตัวนี้ภาคนี้นะฮะสามารถนำอวตารเนี่ยมารวมเป็นชุดเกราะนะฮะก็บวกกับ God Wing เข้าไปก็เพิ่มความโหดเข้าไปอีกนะฮะ และด้วยความสวยงามของท่า God Wing นะครับผมบวกกับความแข็งแกร่งนะฮะของเทมมะนะครับผมก็จึงทำให้ท่า God Wing เนี่ยได้อันดับที่สองไปนะฮะในวันนี้ มาถึงอันดับหนึ่งกันแล้วนะครับผมนะฮะท่าที่ทุกคนรอคอยนะไม่รู้มีใครรู้จักกันเยอะเท่าไหร่นะฮะนั่นก็คือท่าพายุทอร์นาโดเฮอริเคนครับผมมากันทุกลมเลยนะครับผมเป็นท่านี้นะฮะเป็นท่าที่โหดพอตัวเลยนะฮะ โดยเทมมะนะครับผมจะใช้มือขวาเนี่ยพัดลมนะฮะพร้อมกับใช้เท้าขวาเตะนะครับผมลูกแล้วก็กระเด็นออกไปนะพร้อมกับสายลมนะฮะแล้วก็ตามด้วยชื่อท่าครับผมซึ่งเป็นท่าพายุทอร์นาโดเฮอริเคนนะฮะ ซัดกันมาสามอันนะท่านี้นะครับจะเห็นได้ใน Inazuma Eleven Go Galaxy นะครับตอนที่สี่สิบสองนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม นะฮะและจริงๆก็คือตอนแรกก็ลังเลนะฮะระหว่าง God Wing กับ ท่านี้นะครับผมแต่ว่าท่านี้ดู จะแรงกว่านะฮะก็เลยเลือกมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับสิบอันดับท่าไม้ตายของ อ่ามัทสึคาเซะ เทมมะนะฮะจากเรื่อง Inazuma Eleven Go นะครับผมก็ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมแต่ถ้าใครอยากดูอันดับไหนนะฮะที่เป็นสิบอันดับอื่นๆนะฮะก็สามารถเสนอได้ทางคอมเมนต์นี้เลยนะครับผมหรือว่าจะเป็นสิบอันดับอวตารอ่าอวตารถ้าอวตารของ Inazuma Eleven Go ก็ได้นะฮะเพราะว่าจริงๆแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีอวตารที่แตกต่างกันไปนะครับผมฮะวันนี้ก็คัดมากันสิบท่านะฮะของ เทมมะเนี่ยนะครับผมโดยที่ไม่มีอวตารเข้ามานะฮะก็ยังเป็นยึดเป็นแบบเดิมก็เอาเป็นว่านะฮะคงจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับผมถ้า ผิดพลาดอย่างไรประการใดก็ขออภัยด้วยครับผม แล้วก็ขอบคุณมากนะฮะที่ติดตามดูคลิปกันมานะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนะฮะ แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะครับผม ถ้าใครยังไม่ได้ดูตอนของ Endo Mamoru ก็สามารถไปดูได้นะฮะ เดี๋ยวจะมีลิงก์ให้ขึ้นให้ทางหลังนะครับผม แล้วก็พบกับรายการ Hero Po ได้ใหม่นะฮะ ในทางช่อง TzoneTV นะครับผม วันนี้ผมก็ต้องไปแล้วนะฮะ ดีเจโต ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ